โอ้โหพี่น้องฮะ ดูเฟิร์น สวยงามมากๆเลยนะ ย่างเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยก็ได้น้ำได้ท่าได้ปุ๋ยกันโอ้โห ใบออกสวยงามมากๆนะนี่ ก็เป็นเฟิร์นกระแตไต่ไม้ที่น้าเล็กเอามาปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาล อันนี้เกาะต้น <coughs> กระพี้จันทร์นะฮะ ต้นใหญ่เลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ว่างๆอากาศเย็นสบายฮะน้าเล็กพามา ชมธรรมชาติสวยๆนะ ธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นนะที่น้าเล็กสร้างขึ้นเอง ในสวนป่าของโรงพยาบาลเนี่ย อันนี้คือ ต้นเฟิร์นกระแตไต่ไม้นะน้าเล็กเอามาผูกเกาะกับ ต้นกระพี้จันทร์นะ ตอนนี้เขาสมบูรณ์เต็มที่ดูฮะดูใบของเขาเนี่ยโอ้โห สวยงามมากๆเลย เนี่ย ใบเขียว ยาวกันเป็นเม็ดเลยฮะนะ สมบูรณ์จริงๆ เนี่ย เนี่ยเลี้ยง พวกเฟิร์นนะก็ต้องเข้าใจนะว่าเขาชอบบรรยากาศแบบไหน ชอบต้นไม้ใหญ่แล้วก็แสงรำไรนะต้นไม้ใหญ่ก็ต้องมีความชื้นของเปลือกของเขา นะ อันนี้นะน้าเล็กก็ใส่ไว้ยัดไว้ตรงง่าม คือว่า ตรงง่ามของ ต้นกระพี้จันทร์นะยัดเข้าไป แล้วพอเขาเจริญเติบโตนะก็จะเกาะ ต้น กระพี้จันทร์เนี่ย อ้อมไปเรื่อยนะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูว่ามันอ้อมไปยังไง นะ นี่แหละ ไม้ตระกูลเฟิร์น กระแตไต่ไม้ บรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้แหละฮะที่ พวกเฟิร์นเขาชอบนะข้างล่างนี้ก็เป็นวาสนาเลื้อยหรือว่า หาบเงินหาบทองนะ สวยๆเนี่ย ต้นกระพี้จันทร์ต้นใหญ่เลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็น ไม้ล้อมมานะฮะ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจแต่ว่าเพราะว่าเห็น ไม้ค้ำไว้เยอะเลยไอ้เหล็กค้ำไว้เยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยกระแตไต่ไม้ที่น้าเล็กปลูกไว้ โอ้สวยจริงๆฮะสวยงามมากๆเลยใบเขาใหญ่ฮะ ใบเป็นลักษณะลักษณะเหมือนแบบก้างปลานะนี่ ยาวมาจากโคนนะ นี่แล้วตอนนี้กำลัง แตกยอดใหม่เพราะเขาได้ฝนนะฮะโน่นโน่นฮะ ยอดเขา เนี่ยแตกใบใหม่นะสีแบบ เขียวอ่อนนะ กำลังเลื้อยเกาะขึ้นไปเรื่อยๆนะก็จะเลื้อยเกาะต้นไม้ขึ้นไปแบบนี้แหละฮะ อิงอาศัยนะครับอิงอาศัยไม่ใช่ว่า ไป ดูดเอาน้ำเลี้ยงเอาอาหารของต้นไม้ไม่ใช่ฮะเขาจะอิงอาศัยต้นไม้ เวลาเรา ปลูกต้นไม้เราต้องเข้าใจนะว่าไม้พวกนี้ เขาอิงอาศัยกันยังไง เขาอาศัย เกาะเปลือกนะ เปลือกของไม้มันก็มีความชื้นนะ พวกเฟิร์นก็ชอบนะโอ้โหนี่ใบมันเขียวงามจริงเลยนะ ก็จะ เกาะแล้วก็อ้อมเลื้อยไปนะแล้วแต่นะนี่นี่อ้อมมาฝั่งนี้ เดี๋ยวก็จะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะบนยอดนู่นแหละนะ แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายปีหน่อย นี่ สวยงามมากๆเลย นะ วันนี้ก็พามารู้จักกับกระแตไต่ไม้นะ เดินเข้าป่าจะได้รู้จักนะไม้ตระกูลเฟิร์น เขาบอกว่ามันก็เป็นสมุนไพรด้วยนะแต่น้าเล็กก็ คงไม่ให้ข้อมูลตรงนั้นนะเพราะเราไม่มีความรู้จริงๆ เนี่ย สวยงามสุดๆเลยฮะ โอ้โหเข้ามานี่ลมลื่นมากเลยโอ้โหลมพัดเย็นสบายเลยฮะนะ เนี่ย สุขใจเหลือเกินฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ